แนะนำรถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะ ปอนมาแนะนำ Camry สองจุดห้า จี รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ประมาณ แสนเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีพี่ออกรถศูนย์บาทไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้าง รับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์นะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะ รอแค่ทำความสะอาดสปาและตั้งขายได้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะ อยากทดลองขับนะพี่ๆนะ เข้ามาชมได้ที่ทออโต้สาขา สอง ตรงแยกมีนบุรี ติดต่อปอนได้เลยนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า นะ เบอร์สามารถทักไลน์ได้ด้วยนะ รถคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว การใช้งานถือว่าคุ้มค่ามากนะพี่นะ เป็นเครื่อง สองจุด ห้า จี ล้อแม็กอันดรอยจากศูนย์โดยตรงนะ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะพี่นะ มี Daytime แอล อี ดี มาให้ด้วยนะพี่นะ คันนี้ อ่า พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อปอนทออโต้สาขา สอง ได้เลยนะคะพี่นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า เบอร์ทักไลน์ได้นะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในนะ ด้านภายในนะ เป็นเบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้านะพี่นะ แล้วบอกเลยว่าเรียบหรูมากนะ กลิ่นรถนี่หอมมากเลย เดี๋ยวเราให้ดูด้านภายในนะพี่นะ ภายในนะจะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะพี่นะ และเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเบาะซักเบาะให้ใหม่นะพี่นะ การใช้งานถือว่าคุ้มค่านะ เป็นในส่วนของ Push Start นะพี่นะ และมีในส่วนของ Multi Function สองฝั่งซ้ายและขวานะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบหก เป็นไมล์แท้นะพี่นะ และมีในส่วนของเครื่องเสียงนะพี่นะ มีหน้าจอมาให้ เกียร์ออโต้นะ มี wireless charge มาให้เรียบร้อยเลยนะ ภายในถือว่าโอเคนะ การใช้งานตามปีเขาเลยนะพี่นะ เดี๋ยวทำความสะอาดเบาะให้และซักพรมให้นะพี่นะ และพี่ๆท่านไหนสนใจนะ อย่าลืมทักมาได้นะคะพี่นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า ติดต่อปอนได้เลยนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ในวันส่งมอบรถนะ ดูห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะการใช้งานถือว่าน้อยนะพี่นะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเบาะนะพี่นะ อันนี้ยังไม่ทำความสะอาดเบาะนะ อ่า แล้วก็มีแอร์หลังให้อีกสองจุดนะคะพี่ มีแอร์หลังให้สองจุด เดี๋ยวเราซักพรมให้ใหม่กริบเลยนะ แล้ววันส่งมอบรถก่อนส่งมอบรถนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ และรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะ อ่า ย้ำกันอีกทีนึงนะคะ คันนี้ Toyota Camry สองจุด ห้า จี รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แสนเจ็ดนะพี่นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถศูนย์บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะพี่นะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะ สนใจติดต่อปอนทออโต้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า เบอร์สามารถทักไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง